ผมเกิดมาพร้อมกับคำสาปหรือพรหมลิขิตนะ เพราะทุกๆเที่ยงคืนผมจะกลายเป็นผู้หญิง
เฮ้ย นี่ฉันตาลายมาชนแก้วกับแกได้ไงเนี่ย เขาสุดหล่อคนเมื่อกี้อะ
โอ้ยกำลังจะได้อยู่แล้วเชียว อ้าวน้องมานั่งซึมซ่วมเป็นขี้อยู่แบบเนี้ยพี่ว่ากลับบ้านไปเถอะอยู่ผับอ่ะมันต้องมันดิ
ผมอกหักอะครับ
อกหักอะเรื่องเล็กให้พี่แนะนำนะหาอกใหญ่ๆมาดามใจอะผู้หญิงอะมีเยอะแยะน้อง
แต่ผมชอบผู้ชายอะ
ฮะ ชอบผู้ชาย
หรือว่าผู้หญิงดีอะ
สับสนมาก
หรือว่า ผมจะชอบพี่ดีอะ โอ้ย
มึงอะเมาแล้ว กูเห็นแก่ความที่มึงเมานะเดี๋ยวกูไปส่ง ดีนะอยู่ข้างห้องกันนี่เองไม่ต้องไปส่งไกลโชคดีของกูจริงๆเลย
ห้องอยู่ข้างกันแต่นี่มันหอชายล้วนนะครับ
เฮ้ยสุดหล่อคนเดิมกลับมาแล้ว คิดถึงจังลูกพ่อ
เฮ้ย นี่นายเป็นใครอ่ะแล้ว พี่คนสวยของผมอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกมึงอะลืมไปเถอะ กูไนท์
กูดไนท์ ตอนนี้มัน6 โมงเช้า ไอ้คนบ้า
เมื่อคืนพี่ไปไหนมาหนูรอพี่ทั้งคืนเลยนะ
อ๋อเมื่อคืนพี่รีบอะจ้ะแต่ว่าคืนเนี้ย <coughs> พี่ไม่พลาดแน่4 ทุ่มเวลาเหลือๆ
นี่แกอีกแล้วเหรอเนี่ย อย่าบอกนะว่าแกเป็นแฟนพี่แฟรงค์อะหล่อก็หล่อแต่ทำไมตาต่ำมาคบกับแกวะ แต่ละมือแต่ละเดย์
ยังไม่เที่ยงคืนเลยนี่หว่าทำไมเป็นผู้หญิงแล้วอะ ทำไงดีวะ ทำไงดีวะ
พี่คนสวยอยู่นี่เองผมอยากมาขอบคุณเรื่อง
สวยบ้าอะไรอะไม่เห็นไงทรงอย่างแบดแซดอยู่เว้ย
โอ้โห
2 ทุ่ม โอ้ยยังเหมือนเดิมดูดิว่าคืนนี้แม่งจะเปลี่ยนกี่โมง <laughs> อยู่กับพ่อเป็นนานๆนะลูก <laughs> เฮ้ย เสียงอะไรวะ โอ๊ย โอ๊ย ออกมาแล้วเหรอไอ้โรคจิตปลอมเป็นถังขยะเนี่ยเนียนมากมั้ง เรื่องที่แล้วคนเขาดูออกกูโดนด่าฉ่ำเลยเนี่ย
พอดีผมเห็นประตูมันเปิดไว้ครับเลยว่าจะเข้ามายืมยาสีฟัน <laughs>
มึงกวนโอยนักนะเดี๋ยวกูชกแม่งเลยนี่
พอมองใกล้ๆแบบนี้แล้ว พี่เนี่ยก็หน้าตาพี่คนสวยเหมือนกันนะครับ
มึงพูดบ้าอะไรเนี่ย
สองทุ่มครึ่ง จบการชีวิตคาสโนวามันเป็นอย่างนี้ไปได้ไงวะไม่เข้าใจโว้ย
แต่ผมเข้าใจนะเพราะว่าคุณเนี่ยชอบผมไง
ฮะ พูดอะไรอะเพอเจอ
เพราะว่าทุกครั้งที่คุณใจเต้นเนี่ยคุณก็จะเปลี่ยนร่างยังไงล่ะ
อย่ามาพูดอะไรเข้าข้างตัวเองแบบนี้นะ
เห็นปะ ผมบอกแล้ว
แพ้แล้ว ฉันแพ้นายทุกร่างแล้วอ่ะ
แพ้ที่ไหนล่ะคุณน่ะชนะใจผมเสมอแหละ